วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อ Outstanding Person in the Workplace ค่ะ ว่าทำยังไงถึงเราจะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะในหน้าที่การงานแล้วก็ทำให้รู้หัวหน้ารักหัวหน้าหลงเพื่อนร่วมงานก็รักนะคะคือการที่เราโดดเด่นในที่ทำงานเนี่ยบางคนอ่ะเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจำเป็นหรือเปล่าคะพี่ปุย
อือฮึ โอ้โหจริงๆจำเป็นมากนะถ้าถามผมเพราะว่าไม่งั้นมันกระทบต่อ
อืม
career path อะ
ใช่ไหมไม่ไม่งั้นก็จะอยู่ย่ำอยู่กับที่ใช่ไหมถ้าคุณไม่โดดเด่น
ทุก ใช่ทุก ทุกคนต้องการความก้าวหน้า
อืม
แต่พอสุดท้ายพอไม่โดดเด่นอ่ะพอพอสิ้นปีเสร็จเงินเดือนเท่าเดิมโบนัสเท่าเดิมไหวหรือเปล่า
โบนัสไม่ได้ด้วย
<laughs> เหรออ๋อเออโทษทีโบนัสไม่ได้
เออ ถ้าไม่โดดเด่นใช่ไหมเพราะว่าคุณไม่มีผลงานไงเออแล้วจริงๆแปลว่า
อ่า ใช่ ใช่
outstanding เนี่ยด้วยที่พี่ปุยเนี่ยจากเอ่อเห็นน้องๆหลายๆคนที่ต้องมาอยู่ในแพลตฟอร์มหลายสิบล้านคนทั่วประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าโปรไฟล์ใครโดดเด่นเนี่ยจะโดนช็อปบ่อยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่
โปรไฟล์ใครไม่เก่งก็จะไม่มีคนแบบสนใจที่จะโทรหาหรือเรียกสัมภาษณ์เลยเนาะ
ใช่
อ่าดังอืม
จริง จริงจริงจริงเวลาเจอใครมานั่งคุยขอนั่งคุยสักห้านาทีก็รู้แล้วนะ
อ๋อว่าเด่นไม่เด่นไม่
ใช่ว่าเด่นเด่นด้านไหนยังไงอะไรประมาณนี้แต่แต่แต่นี้ไม่ใช่หมอดูนะบอกมิ้นก่อน
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ว่าดูดูโหงวเฮ้งอะไรเป็นแต่แต่ด้วยประสบการณ์ที่ที่สัมภาษณ์คนมาเยอะแล้วเจอคนเยอะมากแล้วแล้วแล้วได้คุยกับคนที่ประสบความสำเร็จเยอะมากฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าอ๋อแบบเนี้ยแหละที่ต้องการที่โดดเด่นแล้วแล้วมันสามารถทำให้คุณก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม
โอกาสเนี่ยมันสร้างได้จากตัวเราเองบางครั้งเราไปรอมันไม่ได้การการทำตัวเองให้โดดเด่นยังไงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ถูก มิน get พี่ปุยเลยนะ คือด้วยความที่บริษัทหนึ่งสมมติว่ามีคนตั้งแต่แบบสิบคนจนไปถึงพันคนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วคุณจะทำยังไงให้คุณเหมือนเป็นแบบสิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่โดดเด่นอะในนั้นน่ะมันมันคุณก็ต้องไฟเนาะเพราะว่าชีวิตมันเหมือนสามเหลี่ยมอะคุณก็ต้องขึ้น
ใช่
to the top เหมือนกันนะ
ไม่หรอกจากสถิติมิ้นบอกสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมบอกความเป็นจริงคือห้าเปอร์เซ็นต์
เออ น้อยอ๋อ <laughs> มิ้นพูดเยอะไป
ใช
ในความเป็นจริงว่าน้อยกว่านั้นอีก
่ ตาม ตามทฤษฎีสถิติเลย normal curve มันตัดที่เก้าสิบห้า
อ่า
แล้วก็คือห้าเปอร์เซ็นต์หัวเนี่ย
ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ใช่ห้าเปอร์เซ็นต์
ที่จะเป็น outstanding person in the workplace นี่มิ้นยังคิดว่า
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะพี่ปุยเยอะไปโอเคแต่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 จริงของพี่ปุยนะ
เยอะเยอะไปแล้ว แล้วแล้วแล้วแชร์อีกนิดนึงคือเทรนด์เทรนด์ปัจจุบันอย่างที่ผมเคยถ้าใครเคยได้ฟังผมพูดอะ
เออ ค่ะ
Key Metric ในการหาคนเข้าทำงานมันมันก็จะพูดถึงเรื่องนี้แหละเขาเรียกว่า quality of hire
อืม
ฉะนั้นคือองค์กรจะไม่ไม่ไม่ในสถานะวิกฤตหรือสถานการณ์แบบเนี้ย
อืม ไม่เอาจำนวนละ
ใช่ไม่เอาจำนวนแล้วจะเอา
อืม
quality คุณภาพเท่านั้น คุณคุณจะทำยังไงล่ะให้ให้มี outstanding อย่างมีคุณภาพให้เขาอยากเอาคุณไปต่ออยู่ในองค์กร
อ่า จริงมันก็เหมือนเวลาเรียกสัมภาษณ์เนาะเขาบางทีเขาเรียกสิบคนแล้วก็คุยกับคุณถูกจะคอก็จริงแต่แบบเฮ้ยเขาไม่รับคุณอ่ะ
อ่า โอ้ผมผมแชร์สถิติสามปีที่แล้วหนึ่งหนึ่งตำแหน่งงานห้าสิบรีซูเม่ปัจจุบัน
เออ น่า
ปัจจุบันเกือบสองร้อยรีซูเม่
<laughs> สองร้อยเรซูเม่ถูกเลือกหนึ่งคน
ใช่
นี่คือความเป็นจริงมันชัดมากว่าคุณต้องทำให้หัวหน้าเจ้านายหรือคนที่สัมภาษณ์คุณมองปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเข้ามาองค์กรฉันจะทำให้
เออ อืม อืมอืม
องค์กรฉันโดดเด่นดังปังยอดขายดีแล้วก็ทำให้องค์กรยั่งยืนนะ
อืม ใช่คือ
เออ
คือคือจากจากข้อมูลจากสถิติที่เก็บไว้อะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องของที่เราปรับได้อยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่การ
อืม
ปรับเรื่องตั้งแต่บุคลิกภาพภายนอก first impression อ่า
การแต่งตัวการพูดจา
การพูดจาอาจจะคือคือบางคนพูดพูดแบบปกติอะแต่ถ้ามาเจอนะผมว่าเฮ้ยปรับ volume มากกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมเสียงดังขึ้นมาทำให้คุณเด่นแต่ไม่ได้ตะคอกแค่แค่เนี้ยนิดเดียวก็เพิ่มความโดดเด่นได้นะมินเชื่อป่ะ
อืม เชื่อ
อ่าคือแค่เพิ่มเสียงการพูดแล้วก็อาจจะเมื่อก่อนพูดแบบสวัสดีครับแบบไปเรื่อยๆเนิบๆ
ชัดอะ
emotion ดึงมันขึ้นมาแบบใส่อารมณ์หน่อย
อ่าให้มันเป็นตัวคุณอ่ะเออแล้ว
เอ่อเน้น อ่าเน้นน้ำเสียงหน่อย
ดูคุณภาพด้วยบางครั้งถ้าน้ำเสียงแบบนี้แล้วคุณต้องไปเจอลูกค้านะคะ
เนี่ย ใช่
มันจะได้ไหมมันก็ไม่ได้นะคะดังนั้นมันสำคัญ
ใช่ เนี่ย เนี่ยแค่สองอย่างนี้สองเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
อืม
<laughs> นะ
<laughs>
คือแค่สองอย่างนี้คือ
จะทำให้คุณเพิ่มเพิ่มเพิ่มกำลังชาร์จ
อ่า
power ของคุณนะคะที่ทำให้แบบว่าเออน่าสนใจคือการโดดเด่นเนี่ยมันโดดเด่นตั้งแต่การไปสัมภาษณ์แล้วถูกเรียกสัมภาษณ์แล้วก็อยากรับเข้าทำงานจนไปถึงการเฮ้ยทำไมฉันอยู่ที่ทำงานมาแล้วสองปีหรืออยู่มาแล้วสามปีแล้วแบบไม่เคยถูกโปรโมทแล้วก็เออเงินเดือนไม่เคยขึ้นเจ้านายไม่เคยเรียกใกล้ชิดอันนี้แปลกๆแล้วนะใช่ไหมพี่ปุย
ใช่ใช่ อ่า อ่า เออ อาจอาจจะเคยชินก็ได้ไม่ใช่
<laughs> คือถ้าอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นว่าคุณไม่ได้ถูกอยู่ในสายตาที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเขาจะพัฒนาคุณขึ้นมาเป็นระดับผู้จัดการระดับผู้อำนวยการหรือระดับ
อ่าถูกถูก ใช่
C level แปลว่าคุณไม่อยู่ในเรดาร์
อ่าถูก
ของของการที่จะแบบถูกโปรโมทดังนั้นอันนี้ต้องระวัง
เนี่ย เนี่ยในในในสิ่งที่เป็นคลาสออนไลน์ที่ผมจะคุยกับมินเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือคือสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอก
ค่ะ
ผมจะมีอ่าเหมือนกับคำถามถามถามน้องๆถามคนที่มาร่วมเนี่ยว่าปัจจัยภายนอกคุณเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อืม
ถ้าถ้าไม่ใช่นะคือคือไม่ใช่ว่าเราปรับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วสุดท้ายคือมันไม่เอาบางครั้งสิ่งรอบข้างอ่ะไม่ได้สนใจคุณตั้งแต่แรกก็ได้
อ่า
ฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนที่อันนั้นคืออีกเหตุผลหนึ่ง
ตัวคุณเองด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่
อ๋อ
คือคุณเปลี่ยนไปเยอะแล้ว แต่เนื่องจากว่าที่นั่นที่ตรงนั้นอาจจะไม่เหมาะสมหรือมีเหตุผลอย่างอื่นที่
เออ จริงจริงอย่างเช่นอย่างเช่นเขาอาจจะวางคนที่เป็นแบบลูกเจ้าของไว้หรือหรือแบบมองว่าเฮ้ยตำแหน่งนี้
อ่าถูกไหม อ่า
career path มันตันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแปลว่าอันเนี้ยคือพอเราถ้าเรามาได้เอ่อดูหรือ
อ่าถูกถูกถูก
emphasize หรือ analysis กันเองแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นเพราะตัวของ
อ่าใช่
workplace คุณมันเป็นเพราะตัวคุณเองหรือมันเป็นเพราะอะไรจะได้รู้ว่าคุณต้องไปโดดเด่นให้ถูกที่ด้วย
อ่า ใช่ ในสิบนาทีแรกจะมีคำถามมาถามตอบได้เลยว่า
อืม อืม
workplace คุณใช่เปล่า
นี่
ซึ่งซึ่งจากประสบการณ์นะ
ขนลุกชัดเจน
ที่ที่ผมที่ผมเคยถามในห้องเรียนนะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ
ค่ะ
workplace ไม่เหมาะหมดเลย
ผิดที่ผิดทาง
ใช่คือสุดท้ายแล้วพอพอคุยคุยไปอ๋อจริงๆเราต้องปรับแบบนี้แบบนี้ก่อนจริงๆแล้วคือมันก็ outside ถูกไหมแล้วไอ้
อ่า
โทษทีโทษที
outside in
inside out โทษทีมันต้อง
inside out อืม
inside out ออกไปแหละเออถึงเขาจึงจะเห็นแต่แต่ก็อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็ลองพิจารณาดูด้วย
อืม จริงจริง
ไม่ใช่แบบทำทำทำงานแทบตายก็ประมาณนั้น
ผมมิ้นเองอ่ะมิ้นก็จะพูดในเชิงของแบบให้เห็นภาพเลยเนาะจากประสบการณ์ที่ทำงานในหลายบริษัทมาเหมือนกันเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราทำงานกับองค์กรเนี้ยแล้วเราเติบโตได้แล้วถ้าเราเติบโตแล้วเราแตกเราทำให้ตัวเองเนี่ยโดดเด่นกว่าคนอื่นยังไงเช่น
อือฮึ
ทำไมนายถึงเวลามี assignment สำคัญอะหรือมอบหมายอะมันจะมาที่มิ้นก่อนเลยนะ
อืมถูก
colleague คนอื่นนี่ทีหลังเลยนะ
ถูก
เออเพราะอะไรมันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่หน้าตาไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพอย่างเดียวแต่มันขึ้นอยู่กับ
อ่า
result ผลงานที่คุณทำออกมาด้วยนะ
นี่นี่เฉลยคำถามผมไปข้อหนึ่งแล้วนะเนี่ย
เออ
<laughs> กลายเป็นคนที่ดูกลายเป็นตอบคำถามข้อนี้กลายเป็นโกงคำตอบได้เลย
ใช่ คือมาใช้ให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วอะค่ะการที่การที่คุณจะโดดเด่นได้อะมันคุณต้องยอมรับก่อนว่าคุณต้องถูกปรับปรุงเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้คิดที่จะ
อือฮึ
up skill up level up up ตัวคุณเองเนี่ยมันก็คือคุณย่ำอยู่กับที่แล้ววิกฤตตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของคัดกรองว่าทำไงคนป่วยไม่ป่วยใช่ไหมปุยแล้วมันคัดกรองคือเหมือนผู้อยู่รอดอะคือคือมันมันเป็นแบบกฎของมนุษย์แหละค่ะที่ผู้อยู่รอด
ใช่
survive อะดังนั้นคุณจะ
อือฮึ
survive ให้ดีหรือ survive ให้เด็ดดัง survive ให้ร่วงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณละ
อืมสุดจริงๆแล้วสุดท้ายคือลืมลืมบอกไว้ว่า
อืม
quality of hire ที่บอกว่าการว่าจ้างอย่างมีคุณภาพนั่นคือปีที่แล้วปีปีนี้พอเจอโควิดเข้ามานะผมจะใช้ quality of hire is a holy grail holy grail มันคือถ้วยกายสิทธิ์ฉะนั้นผู้ประกอบการพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เจอถ้วยกายสิทธิ์หรือดราก้อนบอลเจ็ดลูก
อืม โอ
<laughs> คือเขาก็พยายามค้นหา
้ เห็นภาพ
ทั่วประเทศ
ดราก้อนบอลลอยมาโอเค
ใช่เพื่อให้เจอดราก้อนบอลลูกนั้น
อ่าก็คือ multiple skill ป่ะคะที่พี่ปุยพูดถึง
อ่า อ่าใช่อันนี้ multiple skill แล้วแล้วคือคือเนี่ยแหละเราจะเตรียมยังไงล่ะจึงจะเป็น
อืม
Holy Grail ถ้วยกายสิทธิ์ใบนั้นของผู้ประกอบการได้ได้
ดังนั้นค่ะเราต้องมาเจอกันแล้วเราต้อง improve ตัวเองไปด้วยกันเนาะ
ครับ
เรามาสร้าง Holy Grail ที่ทำยังไงให้คุณโดดเด่นไม่ว่าจะที่ทำงานเก่าปัจจุบันหรือในอนาคตแล้วก็จะทำให้คุณอยู่ในยุควิกฤตโควิดโดยที่ไม่ต้องกลัวตกงาน
อืม ครับ
อืม
จริงๆครับปิดแบบนี้ดีแล้วเพราะยิ่งพูดเดี๋ยวยิ่งเฉลย <laughs> มาเจอกันในคลาสดีกว่า
มาเจอกันในคลาสนะคะ
ใช่จะจะจะได้จะได้รู้กันเลยว่าต้องปรับตัวยังไงครับ
ได้ค่ะ เรามาสู้ด้วยกันค่ะ
ครับ